สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ พอเฮ็ดปวกอีกหมู่หนึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่เห็นบ่เบิ่งดอกแต่ละดอกนี่เบ้ยเบิ่งพี่น้องเฮ็ดปวกแล้วครับ นี่พี่น้องสิพามาเก็บเห็ดปวกมาเด้อครับมาเด้อเก็บเห็ดปวกเด้อออกเรื่อยๆครับนี่ร่มเริ่มอวยแล้วแถวนี้มันออกซากกว่าเขาครับ พี่ เห็ดปวกนั่นผู้เก็บนั่นนี่ คนเก็บ เก็บดีๆเด้ออย่าให้เห็ดปวกตอดเด้อ อ่ะพี่น้องเห็ดปวกเนาะย่ามาหอดพี่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งเรื่อยๆนี่ พูด อืม มาพอหมูบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่ นี่หมู่หนึ่ง ครับ
นะ
พามาเก็บเห็ดปวกลมหนาวเริ่มอวยแล้วพี่น้องแถวนี้มันโอเรื่อยๆเมื่อวานเขาก็เก็บได้ไปขุถังสีหนึ่งเนาะเจ้าของก็บ่ค่อยปานใดดอกพี่น้องกินเรื่อยๆอยู่บัดนี้มันเห็นจ้าๆก็เลย เก็บจักหน่อยกรีดยางเนาะพี่น้องเมื่อคืนมากรีดยางนี่ ก็เลยเห็นเห็ดปวกพี่น้อง ก็เลยมาเก็บนี่กรีดยางแล้วก็มาเก็บเนาะ นี่ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ปลายาง ไร่นี่บ่หลายดอกพี่น้องพันห้าร้อยต้น เนี่ยสวนเดียวนี่พี่น้องแต่ เมื่อคืนกรีดแล้วก็มาเห็นเห็ด นี่ หลอกได้วะลืมแหละ
นี่มาทางนี้ โอ้นี่เก็บ
อืมนี่พี่น้องเห็ดปวก มันก็โอ้ยเบิ่งแต่ละดอกพี่น้องนี่งาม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 นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเก็บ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 เห็ดปวก เดี๋ยวตอนบ่ายนี่สิพาไป ทกเบ็ดปลาคอเนาะพี่น้องเนาะ ลุงหนูเราบอกว่า พนาเรานี่ มีอยู่น้ำไหลอยู่เพิ่นว่า แถวนายายทองครับพี่
เอาคู่มาใกล้ๆหน่อยดิ
เอาคุมานี่พี่น้องนี่เห็นบ่ นี่อีกนี่เห็นบ่
อยากคุมนะแม่ อยากคุม
งามงามทั้งนั้นเลยนี่
อืม
นี่
จุ่ม
นี่เบิ่งเกิดนี่จุ่มจุ่มนี่งามงามนี่นี่
อันนั้นมันน้อยพูดไม่เอาหรอกลูก
อืม อืมเอาไว้มัน
โอ้มันจะบอกทับถูก
กินปีหน้าอีกก็ได้ลูก
มันเป็นเชื้อ
เออเป็นเสือมันนี่ พี่น้องนี่ อืมคนเก็บก็เก็บไปนี่อ้าว
เอาขามันไว้
ตัดเอาเลยลูกบ่ต้องเอาขามันไป เออนั่นแหละ
มันเป็นเชื้อปีหน้ามันเกิด
มันเป็นเสือปีหน้าเกิดหลาย เฮาอยู่ไกลเฮาก็ได้กินคือเก่าอืม ตัดเอา พี่หมู่หนึ่งพี่ บ่แม่นน้อยได้พี่น้องเอ้ยเกิดหลายแห้งนี่ เห็ดปวกเห็ดปวกนี่ ตัดเอาบ่เอาขามันพี่น้อง ผมเก็บบ่คือหมู่เขาได้ผมบ่เอาขามันได้ ผมสิเอาแต่ โคนต้นมันขึ้นมาเนาะ ขามันนี่สิเอาไว้บ่เห็นบ่เห็ดปวกแถวผมนี่สิออกดีกว่าที่อื่นพี่น้อง ออกตลอด ออกจนว่าพุ่นแหละลม อวยแห้งๆพุ่นแหละพี่น้องจังมันสิเบิดได้กินเรื่อยๆเด้ ผมเก็บบ่คือหมู่เขานี่ค่ะวิธีที่เก็บที่ถูกต้อง ต้องเก็บจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าแต่อยู่บ่องใดก็สร้างอยู่สวนเฮาหรือสวนเขาหรือบ่องใดก็สร้างถ้าเก็บถูก ต้อง
นี่ไงชี้ตรงนี้ป่าหญ้าเละ
มันต้อง อย่าเอาขามันไปพี่น้องปีหน้ามันสิเกิดหลายกว่านี้อีก ส่วนมากแล้วก็สิถอนเอาขามันขึ้นมาเลยพี่น้องเนาะ ถามว่าปีหน้ามันเกิดบ่เกิดอยู่มันหักบ้างพี่น้อง บ้างเนาะ แต่นี่เห็นบ่ของผมนี่ ผมกินบ่คือหมู่เนาะสิปาดเอาแต่โคนมัน ขามันอย่าดึงขึ้นเด้อพี่น้องเด้อปีหน้ามันสิเป็นเสือ มันเป็นปกติอยู่แล้ว ปีหน้ามันสิเป็นเสือมัน ไปทางไหนอีก
อืมนี่ก็เหยียบ้
โอ ยหล่นแล้วนี่ยายกุ้งแท้ๆเลยนี่ โอ้ยยางหล่นกระโปะถิ่มแล
อืม้
วนี่กรีดยางนี่บ่ได้แกะออกโอ้ยหล่นบ่นี่มื้อนี้บ่หล่นมา
ไม่ได้แกะ บ่ลน เปลี่ยนกระปุกใหม่ก็ได้ตัวเอากระปุกตัวใหม่
บ่บ่บ่เอา บ่หล่นดอกบ่หล่นบ่หล่น
บ่เหลือ
อู้ย เหี้ยบ่หล่นดอกลูก เอากระโปะน่ะมาลูก เอ้ยเปลี่ยนกระโปะยางก่อนหล่นมีที่สอง ยางมีที่สองนี่ บางต้นก็ออกดีอยู่พี่น้องบ่แม่นออกดีสู่กระโปะเด้อ บ่ได้ว่าแม่นว่า ยางคือออกดีแท้บ่แม่นเด้ ออกเป็นบางต้น ต้นออกก็ออกคือเก่า อืม
นี่นี่นี่
เก็บเห็ดครับพี่น้อง
นี่เก็บขานี่เอ้ยไม่ใช่
เก็บเห็ด อืมพี่เก็บเก็บเก็บนี่
อันนี้มันเผา
ผู้ใดเข้ามาวะ กูอยากไปยกเพชรบนนั้นเด้บนที่พอพาไปไหมหากพอไปมื้อนั้นเว้ยมันมายื่นคำแอวเบิงเว้ย
อืม
แล้วเขาก็ยืนดูเธอมั้ง
ป่าเขาเขาเนาะ
ก็รู้
ไม่ใช่ตำตอนนี้มานั่นบ่
ตอนนี้
เละเละเบิดโอ้ย
บ่แม่นดอก เสียงรถอยู่ถนน นี่ลูก ตัวใดมันนี่ก็ยาว
อันไหนมันเละก็ไม่ต้องเอาไปหรอกลูกเป็นเชื้อปะ
เออเละยาวลูกเละยาวเอาไว้มันเป็นเสือไป
อุ้ยอุ้ย
เอาแต่
ไปล้างมัน
แค่จับมันก็หลุดแล้วนะ
อืม
ก็เละ
อืมล้างก็เละ เอาไว้ตัวใดเละก็ยาว
เอาแต่แข็งๆพอพออันนี้ไม่เอาหรอก
ตบลงตบลงเออตบมันจูผืนเออ นั่นแหละ
มีด้วย
จุ่มๆพี่น้องหลายเด้ อืมพูดเป็นหมู่แม่นก็คอยพี่น้องนี่ เบิ่งสิให้หมู่ใหญ่มันเด้อพี่น้องนี่ เอ้ยพี่น้องเบิ่งนี่นี่นี่ เฮ็ดล้วนๆสะอ้อนบ่เอ้ยนี่ นี่พี่น้องป๊าด โคตรเฮ็ดเลยมันออกเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอ้ยเบิ่งพูด พูด พูดเฮ้ยออกมาหอน้ำทางนี่พี่น้อง นี่พูด เบิ่งพูดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดออกเบิ่งนี่เฮ็ดปัวเฮ็ดปวก เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวกมาเด้อเจ็บเฮ็ดปวกเด้อพูดเบิ่งนี่อื้อ เบิ่งเอาคนเก็บก็เก็บเอา อืมเก็บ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 
อันนี้มัน
พูนเบิ่งเอ้ยสะอ่อนหลายเบิ่งมันออกพี่น้อง
อันนี้มัน วันที่เราพักเราไม่มาดูมันตายอย่างนี้
อืมมือที่พักมันออกอื้อมันก็ออกต้นคืนนี่แหละ มันบ่ได้ออกแต่เมื่อวานดอกมันก็ออกตอนคืน
ทำไมมันเละอันนี้มันเละ
เอาเพื่อสิแจ้งเนาะ มันก็ออกประมาณจากหัวค่ำมันเสีย นี่พี่น้องเห็ดปวก บ่ทันหมดได้ฉีด
มันบานหมด
อยู่ฝั่งพูนนำ ฝั่งแดน นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งสะอ่อนบ่นี่เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกนี่นี่ นี่เห็ดปวกเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกมาเด้อมาเด้อ ใครอยากกินก็มาเด้อ
จะไปมา
เก็บเอาเก็บเอาเร็วๆครับ
เดี๋ยวไปเก็บตั้งแดดกูด่า
อืม
มีแป้น
เป็นบ่
พวกนี้มาเก็บเห็ดนี่เนาะ
อืม เก็บแล้วกรีดยางเนาะ อืม
เก็บด้วยเก็บด้วย
เสียใจนะคะ เพื่อนมายามหมู่บ้านนี่บ่ออกเนาะ <coughs>
เก็บด้วยเก็บด้วย เดี๋ยวไปเล่าให้ลุงนุ่มเผยแล้ว
เออให้ไปปนหนึ่งแล้วลุงนู่น
เอาอย่าเฮ็ดได้ไหม
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
เพิ่งออกนะ
อืมออกแต่มือออกแต่มือคืนแล้วเลี้ยวเบิ่งแล้วเบิ่งนี่มันแก่แล้วนี่
เนาะอ้ามือว่านยายบัดมา
บ่เห็นดอกมันออกมือคืนบ่ออกมือคืนก็ออกตอนแรงๆนี่ เบิ่งมันแก่แล้วนี่
บัก
มันแก่
อืม
เจ้านายมันมามันก็บ่
หืม
ก็เขาไม่ได้มาหาทางนี้
บ่ได้หาทางนี้
บอก
จะไปหาล้อแดนที่
อืม
ยาวได้แล้วเนาะ
ก็ให้ไปปนหนึ่งให้เห็ดปวกตาดไปนำให้ไปปนหนึ่งพุ่นแหละ เห็ดปวกตาด
แบ่งให้ไป
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ได้เห็ดปวกตาดนำ
นี่ไงมันออกมาฝั่งนี้
อืม
นั่นแหละ
เห็ดปวกตาด
ออกจุ่มเดียวนี่บอก
มันเคยเกิดเออเห็นจุ่มนี่แหละนี่
ถ้าคุณเบิ่งเบิ่งงาน
บ่ บนโพนนะโพนเบิ่งแล้วบ่เกิด
มันไม่เกิดหรอกเขาดันไงมัน
เขาดันทีเด้เขาดันดิ้นออกไป เสือมันหาย
อีอีแล้วย่างนี่
แล้วแล้วแล้วแต่โดนแล้ว
โอ้ย น่ะตรงนั้นมันสวยนะ
อืมกำลังจุ่มเลยนี่
อืม โอ้ยโอ้
อืม
ย
กำลังงามกำลังงามเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อเฮ็ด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 นี่
สาวไอ้พี่ยายาวขึ้นไปสวนผุนบ่
ใช่
เออไปกรีดสวนพุ่นกรีดสวนนี่แล้ว
เอา
แกมาตั้งแต่เที่ยงคืน
บาง
แม่เก็บตรงนี้หน่อยมันป่าได้
เนี่ยพี่น้อง เต็มคูแล้ว ก่อนเมื่อหนาวเนาะนี่ได้กินไปหลายสุดแล้วได้ก่อนเมื่อหนาวแถวนี้มันสิออกจังซี่แหละพี่น้อง มันสิออกประมาณจักลมอวยๆเนาะ
จะไปสอบโอนิตอะไรสอบธรรมะ
อ้าวมันติดหัว
สอบ
ธรรมะธัมโม
อืมดอกบอกไง
สอบมันใหญ่
อืม
ว้ายดุดดุดน้ำ
แต่ก่อนแถวนี้มันมีหอเห็ดละโงกตัว แต่ก่อนเป็นปลาแต่เป็นเด็กหน่อยมาเลี้ยงควายแถวนี้ปลาเพกมีเห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกเหลืองเต็มเลยตัว ซุมื้อมันบ่มีอะ
นี่มันออกมาหอดปลาอ่อยทีเดียว
ปลามันบ่สมบูรณ์แล้วมันเบิดแล้ว นี่พี่น้องเอ้ยเต็มคูแล้วเนี่ยงามบ่งามบ่งามบ่เนี่ย
อันนี้ไทยอวดที่จริงเนี่ยที่จริงจริงเลย
อืมโอ้ยเขาอัดตู้เย็นเขาไว้เขาบ่ซ่อนเอาดอกเฮ็ดเขาหลายโพด
ยายเอี่ยมยายเอี่ยม นะมึงพากูไปหาหนูหาไปรัก
อืม อืม
หมู่บ้านบอกคนฟังโอ้ยมันอยากไปแฮง
เห็น เห็นอายาวได้เหลือใจที่เนาะ
อืม
คนหาเห็ดเนาะ
ไปพูดให้แกฟังว่ายายเอี่ยม